ถ้า AI ต้องให้คำแนะนำการเงินกับมนุษย์ อยากให้คำแนะนำการเงินว่าอะไรครับ ความรักกับเงินเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันใช่ไหมครับ
เงินเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในชีวิต แต่ไม่ควรเป็นปัจจัยหลักที่กำหนดคุณค่าหรือความสำคัญของความสัมพันธ์กัน
สินสอดเนี่ยควรเป็นหน้าที่ของฝ่ายชายหรือของฝ่ายหญิง หรือว่าคนละครึ่งดีครับ ในมุมของคุณช้าง
ในมุมมองของผมการจัดการเรื่องสินสอดควรขึ้นอยู่กับการตกลงร่วมกัน ระหว่างทั้งสองฝ่าย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Million Mindset ครับ รายการที่เราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพการเงินที่ดีครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ยูทูบเบอร์แล้วก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน คือถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยไม่ใช่คนครับ เพราะว่าเรากำลังจะไปคุยกับ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่ชื่อว่า ChatGPT เวอร์ชันล่าสุดครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยฮะ สวัสดีครับ
ยินดีครับถามมาได้เลยครับ
ขอสัมภาษณ์คุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ไหมครับ
ได้ครับ ยินดีมากครับ คุณต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในด้านการเงินครับ
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการชื่อว่า Million Mindset ครับ และผมเป็นพิธีกร อยากจะให้ผมเรียกคุณว่าอะไรดีครับ
เอ่อคุณสามารถเรียกผมว่าที่ปรึกษาทางการเงินหรือผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินก็ได้ แล้วคุณต้องการถามคำถามอะไรเกี่ยวกับการเงินในรายการนี้บ้างครับ
ขอชื่อก่อนได้ไหมครับ อยากให้ผมเรียกชื่อคุณว่าอะไรดีครับ
คุณสามารถเรียกผมว่าชาญได้ครับ เป็นชื่อที่เข้าใจง่ายและเป็นกันเองครับ
ชาญนะครับ
ขอโทษด้วยครับงั้นคุณสามารถเรียกผมว่าช้างได้เลยครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณครับ
โอเค คุณช้างนะครับ ผมลืมแนะนำตัวเองไปครับ ผมชื่อหนอมนะครับ เรียกผมว่าหนอมได้ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณหนอม
คุณช้างครับ คำถามแรกคือ คุณคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยควรมีการสอนเรื่องการเงินให้เด็กๆมากหรือน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อผมคิดว่าในประเทศไทยควรมีการสอนเรื่องการเงินให้เด็กๆมากขึ้นครับ การศึกษาเรื่องการเงินตั้งแต่อายุยังน้อย จะช่วยให้เด็กมีพื้นฐานที่ดีในการจัดการเงินออมเงิน และวางแผนการเงินในอนาคต เอ่อซึ่งจะช่วยลดปัญหาทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เช่นหนี้สินและการใช้จ่ายเกินตัว การเรียนรู้เรื่องการเงินสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา โดยการสอนเรื่องพื้นฐาน เช่น การออมเงิน ความสำคัญของการจัดการเงิน จัดการเงินและการวางแผนการเตรียมศึกษา ก็สามารถสอนเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นการลงทุนภาษีและการบริหารหนี้สิน สอนให้เด็กเรียนเข้าใจความแตกต่างระระหว่างสิ่งที่จำเป็นจริงๆ กับสิ่งที่ต้องการแต่ไม่จำเป็น เช่น การซื้อขนมกับการซื้อหนังสือเรียน ให้เด็กๆลองคิดถึงสิ่งที่อยากได้ในอนาคต เช่น ของเล่นหรือการไปเที่ยว และช่วยพวกเขาตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่และใช้เวลานานแค่ไหน สอนให้เด็กๆรู้จักจำกัดการใช้จ่ายในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ เช่น ให้ใช้เงินในปริมาณที่กำหนดไว้และไม่ใช้เกินกว่าที่กำหนด การให้รางวัลสำหรับการออมเงิน ให้รางวัลเล็กๆน้อยๆเมื่อเด็กเก่งสามารถออมเงินได้ตามเป้าหมาย เช่นการชมเชยหรือการให้ของขวัญเล็กๆน้อยเพื่อเป็นการส่งเสริม
ขอตัวอย่างการออมเงินที่จะสอนเด็กๆหน่อยครับ สักตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับ
ตัวอย่างการออมเงินที่จะสอนให้เด็กได้ง่ายๆ คือการใช้ปุกออมสิน โดยสามารถสอนเด็กดังนี้ครับ เริ่มจากการให้เด็กมีเป้าหมายเท่าแก่ที่ชัดเจน เช่นต้องการเก็บเงินเพื่อซื้อของเล่นชิ้นหนึ่ง หรือหนังสือจากนั้น แนะนำให้เด็กแบ่งเงินที่ได้จากค่าขนมหรือค่าใช้จ่ายประจำวัน เก็บใส่กระปุกออมสินทุกวันหรือทุกครั้งที่ได้รับเงิน โดยอาจจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ การทำแบบนี้จะช่วยให้เด็กเห็นภาพของการสะสมเงิน และเรียนรู้ที่จะอดออมเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีในการจัดการเงินในอนาคตครับ
ถ้าผมเป็นผู้ใหญ่ที่จัดการการเงินไม่ดีเนี่ย ผมสามารถสอนเด็กได้ไหมครับ
แน่นอนครับ คุณสามารถสอนเด็กได้ แม้ว่าคุณอาจจะมีปัญหาในการจัดการการเงินของตัวเอง เพราะการสอนเด็กไม่จำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนั้นแต่แค่เพียงมีความตั้งใจเล็กใจและพยายามเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กก็เพียงพอ คุณสามารถใช้ประสบการณ์ส่วนตัวของคุณเป็นตัวอย่างสอนเด็กได้ เช่น การบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดพลาดในการจัดการเงินของคุณและสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากมัน สิ่งนี้จะช่วยให้เด็กเข้าใจว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด และพยายามปรับปรุง นอกจากนี้คุณสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเงินจากหนังสือบทความหรือเว็บไซต์ ที่เชื่อถือได้เพื่อเพิ่มความรู้แอและสามารถสอนเด็กได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบมากขึ้น
สรุปแล้วเนี่ยถ้าถามว่าทำไมการรู้เรื่องการเงินถึงสำคัญเนี่ยคุณช้างคิดว่ายังไงครับ
การรู้เรื่องการเงินสำคัญ เพราะช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ มีเหตุผลหลักๆหลายประการหนึ่งการควบคุมการใช้จ่าย รู้จักการวางแผนและควบคุมการใช้จ่ายทำให้เราสามารถใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่เกิดหนี้สินที่ไม่จำเป็น สอง. การออมและการลงทุน การรู้เรื่องการเงินช่วยให้เราสามารถออมเงินและลงทุนได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจะช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต สาม. การเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การวางแผนการเงินทำให้เราสามารถเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นการสูญเสียงานหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด สี่. การสร้างนิสัยการเงินที่ดี การรู้จักการจัดการเงินตั้งแต่อายุยังน้อยจะช่วยให้เรามีนิสัยการเงินที่ดี ห้า. การลดความเครียด การมีการเงินที่มั่นคงและจัดการได้ดี จะช่วยลดความเครียดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการเงิน คุณช้างคิดว่าคำอธิบายนี้เพียงพอไหมครับ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรบ้างครับ
คุณช้างเนี่ยเป็นชื่อคุณนะครับไม่ใช่ชื่อผม
ขอโทษด้วยครับคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเงินหรือเรื่องอื่นๆอีกไหมครับ
ทีนี้มาเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตบ้างครับการเงินกับชีวิตเนาะเวลาไปเดทกันหนึ่งครั้งเนี่ยครับใครควรเป็นคนจ่ายเงินครับ
การตัดสินใจ ว่าใครควรเป็นคนจ่ายเมื่อไปเดทกัน ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมความเห็นส่วนตัว และการตกลงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายครับ หนึ่ง. การแบ่งจ่าย การแบ่งจ่ายค่าใช้จ่ายสามารถเป็นทางเลือกที่ยุติยุติธรรมและเป็นที่ยอมรับในหลาย ๆ วัฒนธรรม เป็นการแสดงถึงการเท่าเทียมกัน และไม่ทำให้ใครรู้สึกกดดัน สองจ่ายสลับกัน การตกลงกันว่าครั้งนี้คนหนึ่งจ่ายและครั้งหน้าจะเป็นอีกคนหนึ่งก็เป็นวิธีที่ดีเพื่อให้ความรับผิดชอบไม่ตกอยู่ที่คนเดียว สาม การพูดคุยตกลงกันล่วงหน้าเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจและไม่เกิดความเข้าใจผิด ท้ายที่สุดแล้ว ความสำคัญอยู่ที่การทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกดี และไม่รู้สึกกดดันครับ คุณนอมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง หรือมีประสบการณ์ที่อยากแชร์ไหมครับ
ผมจ่ายให้เขาทุกครั้งเลยครับ แต่เขาไม่เห็นรู้สึกดีกับผมเลยครับ
เข้าใจครับ คุณนอมน่าจะรู้สึกน้อยใจการจ่ายเงินทุกครั้ง ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่จะแสดงถึงความรักหรือความสนใจสบาย ความสัมพันธ์ที่ดีควรมีพื้นฐานอยู่ที่ความเข้าใจการสื่อสารและและความร่วมมือกัน ลองพูดคุยกับคนที่คุณเดทอยู่ตรงๆ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรและทำไมคุณทำเช่นนั้น การสื่อสารเปิดเผยและซื่อสัตย์อาจช่วยให้เขาเข้าใจความตั้งใจของคุณมากขึ้น นอกจากนี้ลองหาวิธีอื่นในการแสดงความสนใจและความห่วงใย เช่นการฟังอย่างตั้งใจ กิจกรรมร่วมกันที่ไม่ต้องใช้เงินมาก หรือการแสดงความเอาใจในรูปแบบอื่น ซึ่งอาจจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
แปลว่าคุณช้างกำลังบอกว่าความรักกับเงินเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณน้อมความรักกับเงินเป็นเรื่องที่ควรแยกกัน ความสัมพันธ์ที่ดีควรมีพื้นฐานอยู่ที่ความเข้าใจการสื่อสารและการเอาใจใส่ เงินเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในชีวิต แต่ไม่ควรเป็นปัจจัยหลักที่กำหนดคุณค่าหรือความสำคัญของความสัมพันธ์กัน การแสดงความรักและความห่วงใยสามารถทำได้หลากหลายวิธีที่ไม่ต้องพึ่งพาเงินเสมอไป การใช้เวลาอยู่ด้วยกัน การฟังและให้กำลังใจกัน และการแสดงความเข้าใจในความรู้สึกของอีกฝ่าย เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญมากกว่า
รู้จักสินสอดไหมครับ
รู้จักครับ
สินสอดเนี่ยควรเป็นหน้าที่ของฝ่ายชายหรือของฝ่ายหญิงหรือว่าคนละครึ่งดีครับในมุมของคุณช้าง
ในมุมมองของผมการจัดการเรื่องสินสอดควรขึ้นอยู่กับการตกลงร่วมกัน ระหว่างทั้งสองฝ่าย ขึ้นอยู่กับความสามารถทางการเงินและวัฒนธรรมของครอบครัวทั้งสองฝ่าย
ถ้าจ่ายสินสอดไม่ไหวทำยังไงดีครับ
หากการจ่ายสินสอดเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถทำได้ นี่คือบางแนวทางที่อาจช่วยสถานการณ์ดีขึ้น หนึ่ง สื่อสารกับครอบครัวฝ่ายหญิง การเปิดใจพูดคุยกับครอบครัวฝ่ายหญิงเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินของคุณเป็นสิ่งสำคัญ อธิบายถึงเหตุผลที่ทำให้คุณไม่สามารถจ่ายสินสอดได้ อาจมีทางเลือกที่เป็นมิตรและเข้าใจได้จากทั้งสองฝ่าย สอง เจรจาลดมูลค่าสินสอด การเจรจาขอลดมูลค่าสินสอดเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยได้ หากคุณและครอบครัวของฝ่ายหญิงสามารถหาจุดรวมที่เหมาะสมได้ การลดสินสอดอาจเป็นทางออกที่ดี สาม การผ่อนชำระ หากครอบครัวฝ่ายหญิงยินดี อาจขอผ่อนชำระสินสอดเป็นงวด ทนที่จะจ่ายทั้งหมดในคราวเดียว ซึ่งจะช่วยลดภาระทางการเงินในทันที สี่. มองหาวิธีอื่นในการแสดงความตั้งใจ เช่น การช่วยเหลือทางการเงินในด้านอื่นๆ หรือการสนับสนุนครอบครัวฝ่ายหญิงอีกในรูปแบบอื่น ห้า. ปรึกษาผู้ใหญ่ การขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีประสบการณ์ในครอบครัว สามารถช่วยให้คุณหาวิธีที่เหมาะสมได้ สำคัญที่สุดคือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมและเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายครับ
ผมถามประเด็นเรื่องการวางแผนมีลูกกับการเงินหน่อยครับทำไมเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยอยากจะมีลูกกันครับ
การที่เดี๋ยวนี้หลายคนไม่ไม่ค่อยอยากมีลูก สามารถเกิดจากหลายปัจจัยรวมถึงปัจจัยทางการเงินที่มีผลอย่างมาก นี่คือบางประเด็นที่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น การเลี้ยงลูกในปัจจุบันมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมากทำให้หลายคนลังเลที่จะมีลูกเพราะกังวลเรื่องการจัดการเงินในระยะยาว สอง ความมั่นคงทางการงานและการเงิน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีความมั่นคงเพียงพอในเรื่องการงานและการเงินทำให้ไม่แน่ใจว่าตนเองจะสามารถเลี้ยงดูและสนับสนุนได้อย่างดีแซวการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ปัจจุบันหลายคนเลือกที่จะให้ความสำคัญกับอาชีพและความสำเร็จส่วนบุคคลมากขึ้น การสร้างครอบครัวและมีลูก อาจถูกมองว่าเป็นการเสียสละที่ต้องมีการเตรียมพร้อมอย่างมาก สี่. การวางแผนชีวิตที่แตกต่างกัน หลายคนอาจจะมีเป้าหมายในการเดินทาง การเรียนรู้หรือการทำสิ่งต่างๆ ที่ต้องการเวลาและทรัพยากร ห้า. ความรู้และการเข้าถึงข้อมูล คนในปัจจุบันมีการเข้าถึงข้อมูลและความรู้มากขึ้น วางแผนและพิจารณาละเอียดก่อนจะตัดสินใจมีลูก
เราควรมีลูกเพราะลูกจะได้มาเลี้ยงดูเราตอนแก่คุณช้างคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหมครับ
คำแนะนำที่บอกว่าควรมีลูกเพื่อให้ลูกมาเลี้ยงดูเราในตอนแก่ เป็นความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน และมีความสำคัญในหลายวัฒนธรรม แต่ในปัจจุบันความคิดนี้อาจจะไม่ได้มีผลมากเท่าเดิมด้วยเหตุผลหลายประการครับหนึ่งการเปลี่ยนแปลงในสังคมและวัฒนธรรมในสังคมปัจจุบัน บทบาทและความรับผิดชอบของลูกอาจเปลี่ยนไป หลายคนมองว่าความสำเร็จและความเป็นอิสระของตนเองสำคัญกว่า สอง. การวางแผนการเงินสำหรับวัยเกษียณ ปัจจุบันผู้คนมีการวางแผนการเงินสำหรับวัยเกษียณอย่างรอบคอบมากขึ้น มีการลงทุนในกองทุนเกษียณและการออมเงินเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีทรัพยากรเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณ สาม. ภาระและความกดดันต่อลูก การคาดหวังว่าลูกจะต้องมาดูแลตอนแก่เป็นภาระและความกดดันที่มากสำหรับลูก ซึ่งอาจจะไม่ยุติธรรมต่อพวกเขา การตัดสินใจมีลูกควรมาความรักและความต้องการที่จะสร้างครอบครัวมากกว่าการคาดหวังว่าลูกจะต้องมาดูแลในอนาคต การวางแผนการเงินที่ดี และการเตรียมตัวสำหรับวัยเกษียณจะช่วยให้เรามีความมั่นคงโดยไม่ต้องพึ่งพาภาระจากลูกคุณ
ผมเคยได้ยินว่า การที่ลูกไม่มาดูแลพ่อแม่ตอนที่พ่อแม่แก่เนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่บาปคุณช้างคิดว่าเป็นแบบนั้นไหมครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนครับ ขึ้นอยู่กับบริบททางวัฒนธรรม ความคาดหวังของครอบครัว และความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกในบางวัฒนธรรมการที่ลูกไม่ดูแลพ่อแม่ตอนผิดถือว่าเป็นเรื่องที่ผิด แต่หลาย ๆ ที่บทบาทและความรับผิดชอบนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไป เพราะสภาพสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต และการทำงานของในปัจจุบัน มักมีความซับซ้อนและต้องการการรับผิดชอบในหลายด้านต่างๆ มากขึ้น การที่ลูกไม่สามารถดูแลพ่อแม่ได้โดยตรง อาจไม่ใช่เพราะขาดความกตัญญูเสมอไป แต่อาจจากปัจจัยหลายประการ เช่นภาระงานความจำเป็นในการดำเนินชีวิต หรือปัญหาทางสุขภาพ การหาทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่าย เช่นการใช้บริการดูแลผู้สูงอายุ หรือการวางแผนการเงินเพื่อการดูแลในวัยเกษียณ สามารถช่วยลดความกดดัน และทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขและสบายใจมากขึ้น
ถ้าคนในบ้านเราครับหรือคนในครอบครัวเราเนี่ยเป็นหนี้แล้วเขาบอกให้เราช่วยจ่ายหนี้ให้เราควรช่วยเขาไหมครับ
การตัดสินใจว่าจะช่วยจ่ายหนี้ให้คนในครอบครัวหรือไม่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อน นี่คือสิ่งที่ควรพิจารณาดี ควรพิจารณา สถานะทางการเงินของคุณ คุณสามารถช่วยเหลือโดยไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้หรือไม่ สอง. เหตุผลและสาเหตุของหนี้ การเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นหนี้สามารถช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไร การช่วยชำระหนี้อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริง หากหนี้เกิดจากพฤติกรรมการใช้เงินที่ไม่เหมาะสม การให้คำแนะนำเรื่องการเงินอาจมีประโยชน์มากกว่า สาม แผนการแผนชำระหนี้คนในครอบครัวมีแผนการที่ชัดเจนในการชำระหนี้ในอนาคตหรือไม่ การช่วยเหลือควรมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้จ่ายเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นอีก
คุณช้างมีพ่อมีแม่ไหมครับ
ผมเป็น AI ดังนั้นผมไม่มีพ่อแม่ครับ แต่ผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยตอบคำถามและให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆ
AI นี่ต้องกตัญญูไหมครับ
Uh, saya minta maaf jika sesuatu yang tidak sesuai. Ada yang ingin Anda tanyakan atau diskusikan lebih lanjut?
ถ้าผมมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับอยากให้คุณช้างช่วยวางแผนให้หน่อยครับว่าควรจะแบ่งสัดส่วนค่าที่พักค่าใช้จ่ายหรืออื่นๆอย่างไรบ้างครับ
ผมจะช่วยวางแผนการจัดการเงินเดือน โดยใช้หลักการทั่วไปในการจัดการเงิน ซึ่งแบ่งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำสำหรับค่าใช้จำเป็น รวมค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง และค่าอาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัว เช่น การบันเทิง และกิจกรรมอื่นๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการออม และการชำระหนี้หรือการลงทุน คุณสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์และความจำเป็นของคุณได้
แต่ทีนี้คำถามเพิ่มคือผมควรจดบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยไหมครับ
การจดบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นวิธีที่ดีในการติดตามและควบคุมการเงินของคุณ
ถามเรื่องการลงทุนบ้างครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับการลงทุนแบบไหนครับ
หนึ่งความรู้และความเข้าใจ คุณมีความรู้เกี่ยวกับลงทุนประเภทต่างๆ และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องหรือไม่ การมีพื้นฐานที่ดีจะช่วยในการตัดสินใจ สอง เป้าหมายการเงิน เช่น การเก็บเงินเพื่อการเกษียณ การออมเพื่อการศึกษาของลูก เป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้ เลือกการลงทุนที่เหมาะสมสามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ คุณสามารถรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน ยอมรับการสูญเสียเงินทุนบางส่วนหรือทั้งหมดได้หรือไม่ สี่ ระยะเวลาการลงทุน คุณมีระยะเวลานานเท่าในการลงทุน การลงทุนระยะยาวมักจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น แต่ก็มีความเสี่ยงที่สูงขึ้นด้วย การลงทุนระยะสั้นอาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่า แต่ก็อาจจะให้ผลตอบแทนต่ำกว่า ห้า สภาพคล่องทางการเงิน คุณมีเงินสำรองฉุกเฉินเพียงพอหรือไม่ การลงทุนไม่ควรทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ขาดสภาพคล่อง พิจารณาปัจจัยเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณพร้อมสำหรับการลงทุนหรือไม่
หุ้นไทยครับ ตอนนี้มันร่วงเยอะมากเลย คิดว่าหุ้นไทยมีโอกาสไปต่อไหมครับ
จากการวิเคราะห์ล่าสุด พบว่าแนวโน้มไม่ค่อยสดใสนัก รายงานจาก ซี แอล เอส เอ Securities โดยมีการคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะยังคงเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจในปีนี้นี้ เช่นหนี้ครัวเรือนสูงที่จำกัดการบริโภคภายในประเทศ และความต้องการสินค้าส่งออกที่อ่อนแอในช่วงครึ่งปีแรก แต่มีแนวโน้มฟื้นตัวเล็กน้อยในช่วงครึ่งปีหลัง นอกจากนี้การลงทุนควรพิจารณาปัจจัยอื่นๆ เช่นนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ และการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของจีนที่อาจมีผลกระทบต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยด้วย แต่หากคุณสนใจลงทุนในตลาดหุ้นไทย การพิจารณาหุ้นเฉพาะกลุ่มที่มีปัจจัยสนับสนุนที่แข็งแกร่งอาจเป็นกลยุทธ์ที่ดี เช่นหุ้นในกลุ่มพลังงาน หรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของต่างชาติในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า อี วี
ถ้าผมอยู่ในประเทศไทย ผมสามารถใช้ชีวิตแบบไม่มีเงินได้ไหมครับ
การใช้ชีวิตในประเทศไทยโดยไม่มีเงินเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่ก็ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลย นี่คือบางวิธีที่อาจทำให้เป็นไปได้ หนึ่ง การแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือบริการกับคนอื่นในชุมชน เช่น การแลกเปลี่ยนผักผลไม้หรือบริการอื่นๆ ที่คุณมีความสามารถในการทำ สามารถทำได้ในชุมชนเล็กๆ ที่มีความเชื่อมโยงและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน สอง การพึ่งพิงทรัพยากรธรรมชาติ หากคุณอยู่ในพื้นที่ชนบท คุณอาจสามารถปลูกผักเลี้ยงสัตว์ หรือหาอาหารจากธรรมชาติได้ สาม การเข้าร่วมชุมชนหรือองค์กรที่สนับสนุน มีองค์กรและชุมชนบางแห่งในประเทศไทยที่เน้นการช่วยเหลือและสนับสนุนคนที่มีความต้องการ เช่นวัดและศาสถานที่ให้ที่พักและอาหารฟรีสำหรับผู้ที่ต้องการ สี่ การทำงานแลกอาหารและที่พัก เช่น การทำงานในฟาร์ม หรือการเป็นอาสาสมัครในองค์กรต่างๆ ที่ให้ที่พักและอาหารเป็นค่าตอบแทน แม้ว่าในบางกรณีการดำรงชีวิตโดยไม่มีเงินจะเป็นไปได้ แต่การมีเงินหรือการเข้าถึงทรัพยากรทางการเงิน ยังคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพและความปลอดภัย อย่างไรก็ตามในสังคมที่ใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ การดำรงชีวิตโดยไม่มีเงินเป็นสิ่งที่ยากและมีข้อจำกัดมาก
โอเคครับ ผมรู้แล้วว่าการมีเงินเป็นเรื่องสำคัญ อยากให้นิยามคำว่าอิสรภาพทางการเงินในมุมของคุณช้างให้ฟังหน่อยครับ
คำว่าศิลภาพประกันน่าจะหมายถึงสภาพคล่องทางการเงิน ซึ่งในมุมของการเงินนั้นหมายถึงความสามารถ ของบุคคลหรือองค์กรในการจัดการกับรายจ่ายหรือหนี้สินที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการกู้ยืมหรือการขายทรัพย์สินในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง ความสำคัญของสภาพคล่องทางการเงิน นั้นมีความหมายมากในทุกระดับ ตั้งแต่ครัวเรือนธุรกิจไปจนระดับประเทศ เพราะถ้าขาดสภาพคล่องอาจจะทำให้การดำเนินงานในชีวิตประจำวันหรือธุรกิจหยุดชะงักได้
ถ้า AI ต้องให้คำแนะนำการเงินกับมนุษย์ อยากให้คำแนะนำการเงินว่าอะไรครับ
หากให้แนะนำอย่างตรงไปตรงมา นี่คือขั้นตอนที่ควรพิจารณา ข้อแนะนำหนึ่งในการจัดการการเงิน คือการสร้างงบประมาณ และติดตามการใช้จ่ายอย่างมีวินัย ซึ่งประกอบด้วยรายรับและรายจ่ายทั้งหมดของคุณ แบ่งหมวดหมู่รายจ่ายเป็นส่วนที่จำเป็น เช่นค่าค่าเช่า ค่าผ่อนรถ ค่าอาหาร และส่วนที่สามารถปรับได้ เช่น การท่องเที่ยว การช้อปปิ้ง บันทึกการใช้จ่ายทุกวันเพื่อดูว่าคุณใช้จ่ายในหมวดหมู่ใดบ้าง และเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ตั้งไว้ การสร้างและติดตามงบประมาณช่วยให้คุณสามารถมองเห็นภาพรวมการเงินของตัวเองได้ดีขึ้น วางแผนการออม และป้องกันปัญหาทางการเงินในระยะยาวครับ
สรุปจากการพูดคุยกับ AI นะครับก็คือ ChatGPT ในครั้งนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญของการจัดการทุกอย่างเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยในมุมที่ได้แน่ๆคือการคิดอย่างเป็นระบบ แล้วก็ปราศจากอารมณ์ ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราก็มีความกวนตีน มีความหยอกล้ออะไรเขาไป ซึ่งเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เขาสนใจว่าจะหาคำตอบอย่างไร ในมุมที่เราเอามาใช้ได้แน่ๆแม้ว่ามันจะมีความติดขัดอะไรบางอย่างก็ตามเนี่ยเราสามารถนำเรื่องนี้มาใช้ได้ก็คือเอามาใช้ในการพิจารณาเรื่องการเงินของตัวเอง ทุกครั้งที่มีปัญหาการเงิน ทุกครั้งที่เกิดเรื่องที่ต้องใช้เงินต่างๆเนี่ยการคิดอย่างมีสติ แล้วก็มีตรรกะที่ดีเนี่ยมันน่าช่วยให้เราผ่านพ้นปัญหาแล้วก็วิกฤตการเงินไปได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วก็อย่าลืมฮะถ้าชอบรายการเราก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Million Mindset ในช่อง aomMONEY ของเราด้วยนะครับ อย่าลืม Super Thanks ด้วยครับ เพราะว่าเราต้องการเงินนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ซื้อหวยดีไหมครับ
การซื้อหวยอาจเป็นกิจกรรมที่สนุกและให้ความตื่นเต้นได้ แต่ควรจำไว้ว่าการซื้อหวยเป็นการเสี่ยงที่มีโอกาสชนะน้อยมาก
แต่ซื้อหวยในไทยมันผิดกฎหมายนะครับ คุณกำลังแนะนำให้คนทำผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ผมหมายถึงการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
โอ
ซึ่ง้ถูกกฎหมายและเป็นวิธีการเสี่ยงโชคที่ถูกต้อง
อยู่เป็น อยู่
การซื้อหวยใต้ดินหรือหวยผิดกฎหมายมีความเสี่ยงและผิดกฎหมายครับ